ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องชั่งเมล็ดกาแฟนะคะ อันนี้ก็คือยี่ห้อเป็น cafedekona ที่ใช้อยู่ เวลาที่เราสั่งมามันก็จะมีตัวซิลิโคนยางรองกันเปียกหนึ่ง แล้วก็มีตัวเครื่องชั่งมาด้วย อันนี้สั่งมาจากใน Shopee ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทถึง เก้าร้อย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งร้านไหนอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่เครื่องชั่งก็จะมีปุ่มมาสี่ปุ่ม ก็คือมีปุ่ม on off เปิดปิด แล้วก็ปุ่ม เอ่อ start stop สำหรับคนชงกาแฟดริปที่อาจจะต้องจับเวลาด้วย แล้วก็มี unit ที่เราสามารถเลือกได้เป็นกรัม เป็นออนซ์ หรือว่าเป็น เอ็ม แอล อันนี้ตอนนี้เราจะใช้แบบกรัมนะคะ แล้วก็ปุ่มแท ปุ่มแทก็มีเอาไว้สำหรับเวลาที่เราวางภาชนะลงไปแล้วน้ำหนักขึ้น เราต้องการแทให้เป็นศูนย์โดยรวมภาชนะด้วย น้ำหนักจะกลับมาอยู่ที่ศูนย์ เราจะชั่งน้ำหนักวันนี้จะชั่งกันที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ เราก็เริ่มชั่งกันเลย ชั่งกัน จริงๆถ้าจะเอาสะดวกรวดเร็วเราก็เทเทมาจากถุงเลยก็ได้นะคะ ใกล้เคียงละ โอเค ขาดเกินนิดนึงใช้ได้แล้วค่ะ เวลาปิดก็จะใช้กดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณสามวิ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ